แล้วพ่อดึงแล้วพ่อดึงแล้วมาดึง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 มาหมุน หมุนเลยหมุนเลยติดไหมหมุนหมุน หมุนเลย ติดไหมลูกดึงไหมสู้ไหมลูก สู้ไหมลูกหมุน โอ้ย เอาดึงขึ้นนี่ลูกสู้ไหมลูกสู้ไหมลูก สู้ไหมสู้มือไหมอุ้ยปลาดุกเอาดึงขึ้นโอ้ยปลาดุกพี่น้อง มาแล้วครับผม อย่าไปดึงมันไปลูก กินแล้วกินแล้วลงแล้วดึงเลยลูก อุ๊บอุ๊บตรงนี้น่าจะตัวใหญ่อู้กินแล้วครับผม กินแล้วครับ เดี๋ยวรอดูกันเขาจะดึงได้ไหมให้มุดก่อนลูก เอาดึงได้ไหม อุ๊บอุ๊บอุ๊บอุ้ยได้อีกแล้วครับผม เป็นปลาทับทิมพี่น้องนั่นก่อนเอาดึงดิมันติดไหม ตัวใหญ่ไหมเอออันนี้ตัวใหญ่เอาเอาตัวนี้ตัวใหญ่
วิปลาทับทิม
อืม
เลยมันเหมือนปลาทับทิมเลย
อันนี้ปลานิลลูกปลานิล เก่งว่ะลูก เตรียมอาวุธเรียบร้อยแล้วไปตกปลาที่ไหน
เพื่อ พ่อจะบอกมาตอนดิ
อยู่คอกหมู
มีตัวตั้งมั้ย
อืมมีเบ็ดพร้อมเลยกะขี้กระเดือนไปพี่น้องไป
อันยานเลย พ่อจะตื่นต่อ
ครับพ่อสีสองอย่าง
โอ้พ่อ ใจพ่อพ่อดูเบ็ดตอนอันนี่เหรอ
ครับซื้อของอะไรเนาะ
ว้าว
แล้วแล้วซื้อซื้ออะไรนะ
ที่ที่จ้านป่าแล้วก็
อ๋อครับครับ
ได้เรือน
ไปไปเข้าร่มตรงนู้นเด้อ ที่โต๊ะยิบไม้นี่แหละพี่น้องนะครับสระนี่แหละเป็นสระธรรมชาตินั่นแหละนี่ ข้างหน้านี่แหละ สิมีปลาบ่ ก็
ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่า
พาเพิ่นมาไปสั่นละ เพิ่นอยากมาตกเฮียเป็นขี่กี่เดือนครับ ก็ไปลุ้นน้ำกันเบิ่งพี่น้องเนาะ
อย่างนี้มันจะกินหรือเปล่าใต้เรือนอ่ะ
ว่าสิได้บ่ได้ครับผมนี่ไม้ห่อนไม้แล้วพี่น้องนี่แหละครับผมตกอยู่ไม้นี่แหละนี่เพิ่นตกแล้ว
นี่
หวานเจี๊ยบไหม
ไปเจี๊ยบ
อืมหวานเจี๊ยบรอลุ้นเบิ่งครับที่ได้ปลาว่าได้ปลา
เอา เอาไม่นี่นะ
เอาลงไปก่อน เดี๋ยวได้ปลาผมทายเบิ่งพี่น้อง
โอ้ย
เออให้มันตอดก่อนเนาะ ตอดแล้วพี่น้องเริ่มตอดแล้วครับ
วันนี้กินดีว่ะ
เพิ่นเพิ่นดึง เออกินดีว่ะ เพิ่นดึงไว้หดนะ
ปัด
เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเบิดนั่นมันให้มันตอดก่อน มันสิได้ว่าพี่น้องมันสิดึงเลยว่าได้
พ่อ จะมาตะหวายอย่ามากินอ่ะพ่อพ่อเลยเอาที่ตัดมาไหม
ไม่ได้เอามาไม่เป็นไร
อืม
อืมอันนี้ของพ่อ ของพ่อดึงแล้ว
นี่กินแล้วกินแล้ว
ของพ่อกินแล้ว ของพ่อกินเออดึงกับเป็นพี่น้องมาแล้วครับผมตัวแรกแหกหมานครับเดี๋ยวเก็บปลากันครับ
กินแต่ผมไม่เลย พ่อแล้วพ่อจะให้หนูทำไมอ่ะ
กินไหมลูก โอ้ยไม่ทันเอาไหมเอาไหม
ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยเมื่อกี้ตัวใหญ่เนาะ
ฮะ
เมื่อกี้ตัวใหญ่นะ
ไม่อยู่ป่ะลูก
เมื่อกี้ตัวใหญ่อยู่เมื่อกี้ตัวใหญ่ดู
บ่
อุ้ยพี่ไกลเลยเหรอเนี่ย
อืม เอาไหมเอาไหมเอาไหมเอาใส่ที่เดิมก่อน
เอามา
เมื่อกี้มันตัวใหญ่เลยนะลูก
ได้ ไม่ได้ปลาหมอบอ
ไม่ปลาหมอมันไม่ดึงงั้นหรอก เอาไว้ก่อนให้มันกระตุกก่อน
เมื่อกี้มันจะดูดแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมันเริ่มแบบนี้เลย
ว่า เอามันสะดุดลงไปอย่างนั้นเลยนะอ่ะรอให้มันกระตุกก่อนนะ โอเคไหม
โอเค
กินตั้งแต่เมื่อไรลูกเอาแล้วเก่งแต่ว่า
ปลาดูดอีกแล้ว
มันแน่นบ่หนูหนูดึงมามันแน่นบ่ลูก
ได้
เยอะ
บอกแล้วไม่ใช่ไม้หรอก
<laughs> หมานแล้วพี่น้องสองตัวละเพิ่นหมานได้เพิ่นปลาดุกหน้าครับ
ระเบิด ระเบิดเนี่ย อุ้ย
โอ้ปิดปิดปิด หมายย้ายหมายอ่ะดึงขึ้นหมุนกลับ
แล้วกินอีกนะหนูจะดินเลย
อืมจับใส่ตะกแร้ดีๆดิเออ เออ เอามือนี้จับตรงนี้ดิ จับตรงนั้นได้เหรอ ไม่เอาใส่ตะกแร้ตรงนี้แล้วก็หมุนเออมันจะได้ไม่ทดแรง เออมันติดไหมล่ะ มันตึกมันเมื่อกี้ไหม อ๋อไม่ตึกหมุนอีกหมุนเข้าอีก โอเคพอ ติดไหมลูกติดไหมลูกอู้ ปลานิลใหญ่ เอาขึ้นมาขึ้นมาอุ้ยอุ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อุ้ยติดดูติดดู อุ้ยนั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อใส่เหยื่อไส้เดือนก่อน <laughs> มาแล้วนะ
ได้ เมื่อกี้ว่าหนูติดก่อนหนูติดก่อนเลย
เออหนูติดก่อนหนูเก่งว่ะ
เพราะไหนพูดว่า
อยู่นี่แหละเดี๋ยวพ่อให้ก่อน เดี๋ยวพ่อเบ็ดลงก่อน
รอบที่ต่อไล่บานหนึ่งครับ
เออเราที่สองได้ไปครับ
ต่อไปจะเป็นปลาอะไร
โอ้หมานเพิ่นกระตกเป็นที่ไหนนะพี่น้อง สุดยอดเลยดีว่ะ เดี๋ยวเขาปลดปลาก่อน
โอ้โหตอนนี้หมานว่ะ
หมานเลยนะ
ได้ แป๊บเดียวได้เมื่อกี้เลย
เยี่ย
แป๊บเดียวได้เลย
โอ้ดีนะอะไรแล้ว หมุน หมุนดึงกินหรือยัง
ทีเนี้ย
เออเก่งว่ะเอายกขึ้นมาโอ้ตัวไม่ใหญ่ลูก เอา
น้องตัวตัวน่ะตัวนั้นเนี่ย
เออ
พ่อไปเอาเบนู้นมาดิ
หื
พี่เอาเบนู้นด้วยหนูจะโตตอนนี้
เออเออเดี๋ยวพ่อ เดี๋ยวพ่อใส่เหยื่อให้ก่อน เอาลง เดี๋ยวหย่อนลงไปก่อนเปิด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 ตัวนี้เปิดลวด
มันแกะ
อืมเออ เปิดลงไป เออปล่อยลงไป ปล่อยลงไปแล้วเออมันของปัดพันแล้วเห็นไหม อู้ดึงแล้วของหนูนู่นนู่นของหนูดึงแล้ว นี่นี่นี่ไปดึงแล้วเร็ว นี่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  เร็วเร็ว ดึงสิ ติดไหมติดไหมลูกอือเออติดเหมือนกัน
ปลาลิ้นหนีแล้ว
<laughs> ก่อน เออมาดึงนี้มากินแล้ว ให้มันมุดก่อนเด้อ มุดก่อน ไหนลงไหม เฝ้านั่นแหละเฝ้าอยู่นั่นแหละถือไว้ เดี๋ยวนี้พ่อดูเองเดี๋ยวนี้พ่อดูเอง ดึงแล้วดึงแล้วดึงแล้วเอาดึงดิ
เอาตัวเดิม
<laughs> มันตัวไม่ใหญ่ลูกไม่ใช่ตัวเดิม มันตัวไม่ค่อยใหญ่เอาไหมล่ะเอาไปทอดไหมล่ะ เอาไหม
ไม่
ไม่เอาก็ปล่อยลงทางคอกทางนี้ทางคลองนี้มา เอามานี่
เดินไม่ได้ ดินแดง ดินแดงหนูนั่นน่ะ
เอาลงไปไหม
โอ้ อันนี้ตัวใหญ่เอาไปเลย
เอาไปทอดเลยเนาะ
ได้ได้
โอ้ ยเดี๋ยวก็พอแล้ว อันนี้เอาไว้ เอาเอาเอา ปลาดุกมันโดดออกตะลุก เดี๋ยวปลาดุกเอาลงตรงนี้แหละ อู้ ได้ปลาอะไรอีก
ปลาติม
หืม
ปลาติมตะลม
ไหนไหนไหนให้ดูดิ
ตะลม
ไม่ตัวเดิมแล้ว
ไอ้ตัวเดิมบ่
ตัว ตัวใหม่ด้วยหนูเก่งว่ะ เราเอาไปปล่อยตัว
อุ้ยมีแต่ปลาทับทิมเลยเนาะ
เราไปปล่อยสายนู้นอ่ะ ตกไป
อุ้ยอุ้ย
หมานว่ะ
บอดแล้วแต่หนู
หนูตกเอาหมดบ่อเลยใช่ลูก
ได้
เยี่ย
ได้ตามตัวละ
สามตัวแล้วนะ
ได้
ไม่ใช่เอาปลาเขาหมดแล้วบ่แม่จะหมดแล้วบ่
ฮะ อะไรนะ
ตกเอาปลาหมดเลยใช่ไหม
โอ้ย ก็บอก
กินก่อน
เฮ้ยตัวเล็กนั้น
กินไหมลูก
กินเลย
อ่ะกินก็ดึงมันสิลูก ดึงเลยครับ อู้หลุดเอาไหม <laughs>
แอะ พ่อจะไปเลย
ถ่ายหนูนี่แหละ จะมานไหม รอลุ้นดูนะครับ
มาตั้งกันนะ
เดี๋ยวลงก่อนลงก่อน หนูได้กี่ตัวแล้ว
สามตัว
สามตัวอ่ะ ให้มันรุดก่อน อ่ะดึงดิ โอ้ยยังไม่หมดยังไม่ติด เอาใส่เหยื่อไปก่อน
เฮ้ย
บ่
ไอ้เหยื่อหมดแป๊บก่อน ตอนนี้เหยื่อแล้วไม่หมด นั่นนั่น ตายแล้วตายแล้ว
มันกินมันกินแต่เหยื่อหนูหรือเปล่าดึง ไหนว่ามันกินแต่เหยื่อพ่อใส่เหยื่อให้ก่อน ยืนตรงทางนั้นมุมนั่นแหละ ฝนมันจะตกแล้ว
ต้องรีบกลับบ้านแล้ว
ใช่รีบกลับบ้านแล้วได้อีกสักตัวก่อนลูก
ดูแลกันดิ
อยากกินหรือเปล่า รอเบิ้งปลานี่สิติดบ่ เอ้ยอันนี้เป็นปลานิ่นเอาไหม
เอา
เอาปลานิ่นเอาไหมโอ้โหหนักโอ้โหโอ้โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้อ่ะอ่ะอ่ะเอามาพ่อปลดให้เอามาทางนี้ดิ หมุนมาหาพ่อนี่ เออหนักหมดลูก
ได้
เดี๋ยวปลดปลากันครับปลดปลากันไทยแล้วสามตัวแล้วถือเอาที่เป็นไว้ครับปลดปลาก่อน งานฝนติดตกแล้วพี่น้องเพิ่นเที่ยวปลานี่จิกตัวหนึ่งพะนะว่า อันนี้ปล่อยไว้ว่ามันหาสิบหกสิบตัวพี่น้องประมาณนั้นล่ะ แม่นกวางเพิ่นปล่อย ก็ได้หลายเดือนแล้วมันกับตัวบ่ใหญ่ปานใดมันหลายตัวโหดที่ตกออกไป ปิ้งให้ลูกชายไปซะละ อ่ะให้เพิ่นตกเอง เบิ่งมันสิกินนี่กำลังสิกิน อ่ะเราลุ้นครับฝนก็จะตกมาแล้วครับผม ตอดเลยพี่น้องให้มันตอดก่อนเอาดึงได้ยังยังโอ้ยมันน้อยไปลูกมันทำไมเล็กจังเลย เอามาพ่อจะไปปล่อยมันเล็กเกิน
จับ จับได้ไหม
ฮะเอามามันเล็กเกิน
จับได้ไหม
ฮะ โอ้มันปล่อยพร้อมเขาทำไมมันตัวน้อยแท้ลูกนี่ เออมันใหญ่มันหลายผดพี่น้องอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยก่อนถือไว้ถือไว้
ไง
อืมมันจะโดนมือดิ รอลุ้นครับอีกตัวหนึ่งก็สิกลับบ้านแล้วพี่น้อง ยกเบ็ดไว้ดีๆลูกอย่าเอาเบ็ดลง ให้มันกินก่อน โยนลงตรงกลางๆนี่ รอลุ้นก่อนใจเย็นๆโอ้ตัวนี้ใหญ่ไซส์เดียวกัน ขนาดปล่อยพร้อมกันพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่อยู่เอา โอ้หนักไหมลูก
หนัก ไป
นี่
กลับบ้านเลย
กลับบ้านเรืออีกตัวหนึ่ง
ฮะ
เอาอีกตัวหนึ่งไหม
เออ
โอเคอีกตัวหนึ่งเนาะ
ได้กลับบ้าน
เออ ได้สี่หาตัวแล้วพี่น้องกับสิเอาอีกตัวหนึ่งกับสีกลับบ้านพนาวาเพิ่นว่า อ่ะปล่อยลงก่อน เอาลงเอาลงดีๆ ฝนที่ตก อย่าไปแกว่งมันลูกพอแล้ว พอวางลงวางลง เออพอให้มันกินก่อนตัวนี้ก็กลับบ้านเนาะ โอเค
ได้ปลา ได้ปลาตะตินอีกแล้วอ่ะหนูเมียวแต่ได้ปลานี่หนูอ่ะหนูจะเอาปลานิลอ่ะ
อ๋อ โอเคครับจะเอาปลา
หนูจะเอาแต่ปลานิล
จะเอาแต่ปลานิลไปทำอะไรกินลูก
เอาไปย่าง
เอาไปย่าง หากับข้าวแรงพี่น้อง ให้เพิ่นตกเองล่ะล่ะ อย่าไปขยับมัน เดี๋ยวมันกินก่อน เย็นๆเลยอย่าไปเล่นอย่างนั้น รอก่อนรอก่อน อ่ะกินแล้วกินแล้ว ตัวนี้น่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่หรอกมันยังไม่มุด ตัวนี้มันตอดเฉยๆเพราะว่าตัวไม่ใหญ่นี่เนาะ ถ้ามันตัวใหญ่มันจะมุดบ่ลูก
แต่แต่ตัวเล็กอะมันไม่ตุ่ม
อืม เออมันไม่ โอ้ยทับทิม
หนูไม่เอาหนูไม่เอา
ผมไม่เอาใช่ไหม
ได้
โอเคทางกับสำหรับคลิปนี้พี่น้องนะครับสิกลับบ้านแล้วอ่ะบอกท่านผู้ชมก่อนกลับบ้านหวานเจี๊ยบ อ่ะ หวานเจี๊ยบไหม
มาเจ็บ
โอเค bye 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 ท่านผู้ชมก่อน bye bye ก่อนลูกเร็ว
บ๊ายบาย
เออ bye bye กลับบ้านแล้วครับฝนสิตกพี่น้อง